สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ กับช่วงเช้ามื้อนี้เนาะ กำลังว่าจะ เฮ็ดกัน ร้านกาแฟพี่น้อง พอดีเห็นรถเพิ่นมาเกี่ยวข้าวค่ะเลยย่างมา บอกเพิ่นเนาะ อันนาแปลงๆข้างๆกันนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นใช้รถเกี่ยวข้าวเนาะเลยบอกเพิ่นว่าให้ ระวัง บ่อยากให้เพิ่นขุดถนนเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ นะคะบ่อยากให้เพิ่นขุดถนนค่ะเพราะว่าปีที่แล้ว บ่แม่นเจ้านี้เด้พี่น้องปีที่แล้วบ่รู้ว่าเจ้าใด เพิ่นมาแล้วเพิ่นขุดถนนพี่แหมฮอดพี่ครึ่งถนนพี่แหมจ้ะพี่น้อง เพื่อที่จะเอารถลงเกี่ยวข้าวบัดนี้ เตยต้องมาซ่อมทางเองแหมจ้ะเตยต้องมาขุดทางเองโดยที่แบบว่า มันบ่แม่นเกิดจากเราเนาะค่ะพี่น้อง เตยก็เลยย่างมาบอกกันเจ้านี้ใครแหน่อยู่ว่ารู้จักกันก็เลยบอกเพิ่นว่า พยายามอย่าขุดถนนได้บ่ซั้นดอกเพิ่นว่ามันบ่ได้ขุดเดะล่ะเพราะว่ามันลงได้อยู่เพิ่นว่าจั่งซี้ นะคะ บ่ไปอยู่ใกล้เสียงดังพี่น้องจ๋านะคะ เพิ่นว่าบ่ได้ขุดดอก เพิ่นเบิ่งแล้วว่าทางมันลงได้อยู่เพราะปีที่แล้วเตยกับพี่มอดพากันมาซ่อมถนนเองนะพี่น้องจ๋าหลังจากเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วแล้ว พากันมาซ่อมถนน มาขุด อันนี้น้องมิว น้องมิวจะไปทำงานแล้วจ้ะมาขุดถนนซ่อมแซมถนนออกค่ะพี่น้อง อันนี้ใครแน่อยู่ เฮาก็บ่อยากซ่อมถนนซุปีเนาะพี่น้องจ๋า บ่ไปติลูก ฮะ คือบ่เอาไป อัน ขอขนมเสี่ยวขนมไปกินหม้องเฮ็ดงานพะนะพี่น้อง แต่บ่เอาไปพะนะเอาคืนแม่คือเก่า เอามาลูกมาสวัสดีครับกัน สวัสดีครับปลาไปเฮ็ดงานมื้อนี้ ไปไสมื้อเนี่ย ไปเก็บยางหรือไปไส
เก็บยาง
มื้อนี้น้องมิวไปเก็บยางเด้อจ้ะไปจักมื้อเนี่ยลูก
มื้อสองมื้อ
ไปสองมื้อพี่น้องไปเก็บยางสองมื้อ ลงได้อยู่เด้อนะ
ได้อยู่
ไปแต่พุ่น โอ้เนี่ยพี่น้องจ๋ารถเกี่ยว ทองมา ทองมา ทองมามานี่ลูก ไปไปไปทองมาไป พี่มิวไปเฮ็ดงานแล้วค่ะอันนี้รถเกี่ยวเพิ่นอยู่นี่ไปพี่น้องเดี๋ยวเตยสิไป เฮ็ดร้านกาแฟเตยพี่น้องไปปูพื้นร้านกาแฟก่อน
เกี่ยวข้าวเหนียวก่อน
ไป
เกี่ยวข้าวเหนียวบ่
เด้พี่น้องเห็นบ่ สีเหลือง เหลืองอลาม ฝั่งของยายหนุ่ยของเตยทางนั้นยังเขียวอยู่จ้าพี่น้องจ้า นี่ล่ะ ซุมื้อนี้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้ยากคือจั่งแต่ก่อนเนาะพี่น้องจ๋า แต่ก่อนนี่จนว่าข้าวหักคอหวงแล้วก็จั่งพากันมาเกี่ยวงอกงอกงอกอยู่พี่น้อง ซุมื้อนี้ทันสมัยขึ้นเบิดซุสิ่งซุอย่าง บ่ว่าสิไถนา หว่านข้าวหว่านกล้าเนาะพี่น้อง ส่วนมากบ่ได้ใช้แฮงคนปานใดเด้พี่น้องจ๋า ใช้แต่แฮงรถแฮงเครื่องจักรเนาะจ้ะ ใช้จั่งซี้แหล้วพี่น้อง นั่นแหละ ก็ใช้รถเกี่ยวพี่น้อง คนบ่ได้เกี่ยว สมัยแต่กี้ยังเกี่ยวแล้วก็ตากข้าวซะสิแล้ว ไปเอาอันลานข้าวเนาะพี่น้อง คือกันบ่สมัยแต่กี้ ไปหาขี้งัวขี้ควายแหมพี่น้องจ๋า อันมาทาลานข้าว ลานก็คืออันเฮาถากเนี่ยจ้ะ จั่งซี้เนาะพี่น้อง เดิ่นใดที่เฮาสิเอาข้าวมาวาง ถากหญ้าออกเบิด ถากจนแปนเบิดพี่น้อง ถากจนแปนอีหลี แล้วก็ไปเอาอัน หาขี้งัวขี้ควายมาทาลานพี่น้อง หาขี้งัวขี้ควายมาทาลาน ปล่อยให้แห้ง จนว่าจั่งค่อยได้อัน เก็บข้าวขึ้นมาท้อน ขึ้นมาท้อนก็วางล้อมข้าวงามแล้วพี่น้อง สมัยแต่กี้เนาะ เอาล้อมข้าววางให้งามเป็นระเบียบพู้นแหล้ว จั่งค่อยอัน สิได้ตีข้าวนะคะ ออกจากร้านกาแฟเตย กว่าสิได้ข้าวเป็นเม็ดสมัยแต่กี้ ท้อนข้าวขึ้นมาแล้วก็พากันมาตี ตีข้าว ตีข้าวม่วนสมัยก่อนพี่น้องจ๋า อันบัดนี้อัน สมัยแต่ก่อนเพิ่นมักกันเหล้าโทเนาะ พ่อเตย สั่งพ่อเตยเพิ่นมักเหล้าโทเนาะพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เพิ่นก็ พี่ชายเพิ่นมีหมู่ หมู่เพิ่นก็หลายเนาะจ้ะ พากันมาตีข้าวซอยกันเด้อจ้ะพี่น้อง ม่วนหลาย โอ้ มันบ่ได้ฟ้าวคือจั่งซุมื้อนี้เนาะ ซุมื้อนี้คราวเดียวแล้ว เฮ็ดคราวเดียวแล้วจ้ะ บ่ได้ยากนำไผ แล้วก็เพิ่นก็เอาไปตาก หรือบ่ซั้นเพิ่นก็เอาไปขายเทื่อเดียวโลดจ้ะเนี่ย ข้าวแปลงเนี่ยพี่น้องจ้ะ สมัยก่อนมันบ่ได้ที่สิมาขายเนาะพี่น้อง ค่ะ บรรยากาศอยู่ทุ่งนามื้อนี้ เอาฝนรินก็ดีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้แต่ว่าแต่จะปูตรงนี้เด้อพี่น้องจ๋า นี่ ปูพื้นข้างหน้าเนี่ยค่ะ ปูพื้นข้างหน้า ส่วนตรงนี้เดี๋ยวจะค่อยให้ลุงเพิ่นมาเฮ็ดหลังคาให้นะคะ นี่ล่ะ นั่งอยู่ร้านกาแฟเจ้าของ หมู่ อันนี้หมู่เดียวกันเด้อจ้ะ คนขับรถนี่ก็ได้ หมู่เดียวกัน ตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ เรียนหนังสืออยู่นำกันนะ รุ่นเดียวกัน ก็เลยบอกเขาได้เนาะพี่น้องว่า บ่อยากให้ขุดอันทางลงถนน ใครอยู่ ปีที่แล้วเตยบ่เห็นเนาะพี่น้อง บ่รู้ว่ารถทางใดมาเกี่ยว ขุดทางลงเบิดเอาโลด มาแล้ว เสียงดังแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เสียงรถเกี่ยว โอ้ มันเป็นจังซี่เนาะ รถเกี่ยวแม่นบ่พี่น้อง มันสิมีตะขอเกี่ยวข้าว เกาะข้าวขึ้นมาจ้ะ โอ้ มันเป็นจัง แล้วเดี๋ยวจักหน่อยก็สิมีไอ้นั่นเด้อบัดนี้พี่น้องจ๋า มีไอ้รถมาอัดฟางเด้อบัดนี้นะ โอ้ ก็ดีเด้อล่ะเนาะจ้ะ สะดวกสบายซุมื้อนี้จ้ะก็ได้ เกี่ยวข้าวบ่ได้ยากคือเก่าพี่น้อง บ่ได้หาคนลงเกี่ยวคือเก่า แต่ก่อนนี่ โอ้ย ลงแขกเกี่ยวข้าวกันว่าซั่น ม่วนจักหยังเนี่ยพี่น้อง เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาวิถีชาวนามาฝากพี่น้องว่าซุมื้อนี้มันทันสมัย ทันยุคทันสมัยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้อันนั่นคือเก่า บ่คือแต่ก่อนจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้ทุกคนพร้อมจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า พบกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า